สวัสดีค่ะ สบายดีพี่น้อง พบกับเจสซี่ตอนเช้ามื้อนี้ กำลังอาบน้ำแต่งตัวแล้ว แล้วสิลงไปสู่หญิงเจี๊ยบค่ะ ไปบ้านขึ้นบ้านใหม่ไอเลินนะคะ พี่น้องจ้ะ อ้ายเจอำมาลานั่นเองพี่น้องเอ้ย โทรบอกหญิงเจี๊ยบแต่เช้าแล้วให้นางแต่งตัวค่ะ แต่ว่านางสีกับเพื่อนสิแต่งแล้วค่ะ อาบน้ำไปกันเลยค่ะ ไปสู่หญิงเจี๊ยบก่อนค่ะบัดนี้ ติดตามไปบ้านไอเลินนำกันจ้ะพี่น้อง โอ้ย นับถึง 10 คันยังบ่ออกมานะ ไปป่าละไดแน่ อ้างทางใจเด้ งามก็บ่ได้งาม สิแต่งหยังไปเฮิงกระดอกกระเดียนะคะ ลุกก็โอ้ย นั่งก็โอ้ย มันสิยังอยู่บ่ขนาดนี้แหละ บ่ได้ยังแล้วขนาดนี้แหละ เตรียมโลด
โอ้ย
อ้าว เข้าไป ลุกก็โอ้ย นั่งก็โอ้ยเลย ยิงแขวอย่างเดียว ซองกับผู้อื่นผู้ ป้าไปหันแล้วให้เธอใส่ผู้เดียว จะสวยแหละพี่น้องเอ้ย 7 โมง <sighs> ถ่านางงามโลกค่ะ นางงามโลก นางงามซ่าค่ะ เพื่อเพิ่นสิงามได้ ซ้ำนี่บ่แต่งมาเฮิงๆ น่ะ
ฉันเข้าห้องน้ำ อุ้ย แน่เกิดลืม
แล้วล่ะบ่เอ้ย คันสิไปไสมาไสแล้วก็ลืมหันลืมนี่เนาะ จะแม่นเจ้า งามแล้วก็ยังขี้ลืม
ลืมกินยา
อ๋อ ไปได้ละบ่ ไปได้ เบิดละบ่ เบิดละบ่แนวลืมนะ
สวัสดีค่ะ
บ่มีแนวลืมเลยแต่ว่า
บ่มีแล้วค่ะ
ไปเลยก็พอดีล้างถ้วยค่ะ
ไปล้างถ้วยค่ะ
ล้างทางใจ นี่คือสิเบิ่งในรถนะ
เธอก็บ่ขี้เด้อ
ขี้กะยาแล้วฉันอยากกล่องเนาะพี่น้อง
ได้
มารับนางงามเนี่ยก็ต้องทำใจด้วยนะคะ พี่น้องคะ เพื่อนางสิงามได้ค่ะ เพราะว่าตื่นมานะก็โป๊ะหน้านะคะ โป๊ะหลายๆ ค่ะ เพราะนางเป็นคนงามยากแน่นะ <laughs> นางก็เลยใช้เวลาการแต่งตัว แต่งหน้ากะเหิงแน่พอสมควรนะคะ บ่คือหน้าผีคือฉันนะคะ แต่งหน้าเดียว คราวเดียวก็งามโลด เจ้าเอากาเอาวงมาแหละพี่น้อง วันนี้ฉันก็เอาแล้ว เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ
โอ้ยทางแหกกะนั่นมึง
ไม่เป็นไรค่ะ ตายก็หญิงแค่อยู่นี่ใกล้เฮือนอยู่ดอก เขาก็มาเก็บเอา โอ้ พ่อน้องบอยยังอันนั่นบ่ หว่านข้าวแล้ว
หว่านข้าวแล้วจ้า
ฉันก็รอซะก่อนค่ะ ให้มันนั่นซะก่อนแล้วก็ค่อยหว่านนะคะ ขับรถมือเดียวค่ะ ระวังนะเจี๊ยบค่ะ
เชิญ
ระวังเธอตายข้างถนนนะ
ทางมันเป็นครูนะเนี่ย
ครูก็ไง ก็ดีไง มันจะได้สอนเธอ ถ้ามันเป็นครูอ่ะ อ๋อ สอนให้เธอรู้จักแต่งตัวให้เร็วๆ เหรอ
เออ
เอาครูเราทำไมถึงคัน ครูเป็นสังฆังเหรอ ฮะ คุณครูทำไมถึงคัน ไอ้นี่ เดี๋ยว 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 กูจะลงคันเทนาเนี่ย
สิมาว่าสอง
เฮ้ย สวัสดีเพื่อนเจี๊ยบ
เพื่อนสีด้วย
อุ้ย งัวสิออกลูกเลยเฮ้ย นั่น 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 นั่น
จ้ะ
วิ่งอยู่นั่น บ้า พวกนี้นั่น
เดี๋ยวฉันไปเผาน้องงัว บ่ต้องไป
เอามันคือนอนสั่น หมู่บ่ได้นอน
ต้องไป
เดินทางไปบ้านอำมาลา นำกันค่ะพี่น้องค่ะ
จะกี่วัน
ไปนี่เขาพอดีล้างถ้วยค่ะ เอื้อย่า เอื้อย่าอยู่ค่ะ
น้องคือติมื้อนี้
พรุ่งนี้ค่ะ วันที่ 19 พรุ่งนี้ 20
ทราบ
เจ๊สีว่าสวยเลยนะคะ มื้อนี้ค่ะ มาหาพ่อนางเจี๊ยบค่ะ ยังสวยเหมือนเดิมค่ะ หญิงเจี๊ยบสวยกว่าค่ะ เมื่อวานก็ดูสวยดี
แล้วเลยก็เข้าห้องน้ำ
แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานนางเจี๊ยบค่ะ สวยทุกวันค่ะ สวยยันจนจะเที่ยงแล้วค่ะ ตอนนี้ค่ะ
ไปซีมาแล้วบอกแล้วค่ะ
ค่ะ โทรก็ไม่ค่อยจะรับค่ะ บอกอุตส่าห์โทรตั้งแต่
ฉันไม่ได้เติมเงินนั่นตอนที่โทรนั่น
โทรตั้งแต่ 6 โมงเช้าค่ะ ก็บอกว่าอาบน้ำอยู่ แต่พอลงมา
น้ำ
แต่พอลงมา เอ้ย
ไม่ได้บอกว่า
เอ้ย เดี๋ยวก่อน เข้าห้องน้ำอยู่ เข้าไปกินขี้บ่คะในห้องน้ำนะ โพดโพ
ขี้ตะวันเนาะ
อุกอ่างทางใจพี่ดอก
ห้องน้ำ โอ้ย ไปยังคะเขาบอกเขาไปขี้
ใจหลอนใต้เปื่อย มื้อใดกูก็ว่ากูจะไม่อยากเว้าแล้ว กูก็คันแขว เอ้า เห็นอยู่บ่พี่น้องคะ บ่เห็นหน้าบ่คะ
เออ มึงเบิ่งอยู่นั่นล่ะ ทางนั่นน่ะ
บ่ต้องเบิ่งดอก เอ้า ก็ขี่รถทั้งเว้าไปนี่แหละค่ะ เป็นเท่าไหร่ฮะ ไปแล้วกูย่านบ่ทันหัวหน้าหัวตอน เดี๋ยวจะไปแต่เช้านั่น
จงไว้ดอกน้ำ
เฮ้ย เจ้าได้หัวปอดจะติ เอ้า โอ้ย ทางใจไปยังก็ไปกินหัวน้ำหัวตอนก่อนหมู่ละว่า เสียงแม่มทุกทางนี่แหละค่ะ หาจนฮอดผม
สมัครนมก่อน
ตื่นมาฝันยังเนาะ เมื่อคืนบ่ได้ผิดกันกับได้อีกเลยนี่นะ มาเผาแน่กะนั่น ละงวกเหยียบ บอกใครล่ะ
มึงนี่นะไปตรวจไปด้วย
เขาก็ฉันพลาดเนาะ นั่นๆๆๆ หมากะแล่นมาตัดหน้าเด้อ อย่านะคะ อย่าวิ่งมาตัดหน้าฉันนะ เออ ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้อง ไปพุทธกา น้อง เขาเจ้าเก็บเมือหมดแหละค่ะ
ไปแม่เขาบอกอยู่หลังบ้าน
ไปล้างบ้านก็ไปล้างบ้าน ไปล้างถ้วยเฮา มาล้างถ้วยเขา ล้างถ้วยแล้ว แล้วเอ้ย เอาหักขึ้นแต่เช้าแต่เกี้ยวเจ้าหักขึ้น 10 โมงโอ้
ย ห้างห้างค่ะพี่น้อง
โอ้ย ได้ถ้วยยังบ่ได้ล้างอยู่ฮะ
ไปไว้ไปล้างถ้วย
มาล้างถ้วยโดยเฉพาะนางว่า
อันบ่ต้องเกรงใจ เราไปล้างถ้วยไปอีน้อย ไปล้างถ้วย บ่กินก็ย่างข้าวนะ บ่มีหยังให้กินเจ้เล่ไพ่แท้ละกระเป๋าละจ้า
<laughs>
เขาไล่ให้ล้างถ้วยบาดนี่
งานก็ยังไม่ได้ทำ มาล้างจานก่อน อันกระเป๋านี่นะคือสิบ่มีอีหยังดอกเนาะ
วางใส่วาง
บ้าบาปตาพูดแล้วบ่จัก
มาแล้วคงจักหน้าที่เด้อเฮ้ยเนาะ
เอ้า เจซี่ อันเบิ่งในอันลานไพ่หั่นนะ
กระท่าลานไพ่นั่นแล้วจังว่าบ้าบ่ได้จักเทื่อนั่น คนงามคนเฒ่ากันนี่แหละแต่งหน้าเพื่อสิงาม
เอาให้ผู้บ่าวล้างบัดนี้เปลี่ยนใหม่ เอา
เอาผู้บ่าวล้างผู้บ่าว
ให้ผู้บ่าว บ่าวก็ได้ โบล่างหัวบ่ได้คันว่า
ล้างให้ผู้บ่าว
เห็นนุ่งส่งผมสั้นหน่อยเดียวนึกว่าผู้บ่าวเลย
ไอ้ที่เป็นแม่นเด้มาย่อถ้วย
โอ้ย ก่อนอื่นก็อัน
ไปอัน
ไปค้ำไปคูณเพิ่นซะก่อน
เออ เอาเฮ้ย แม่ขาวขึ้นมาแหละ นี่
ก็มาได้นี่
เอาก็มาค่ะ
ลูกไผ่ของเขาก็มา
เออ มาพี่ว่าฉันน่ะลูกไผ่เนี่ย
เอาลูกไผ่เอาผู้ว่าล้านไผ่เจ้าอะไรมาจากเทื่อเฮ้ย
ร้านไผ่จะอยู่ยังจะผมมา
จักร้านไผ่นะกะ ร้านไผ่คนสวย
เพื่อสิ
ตื่นสวย
คนเพน
คนเพน
ร้านไผ่เทวดา
ถูกหลายๆเด้อ
สิได้ยังมานำหลังผูกกะทำแสนนี่แล้วเฮ้ยเนาะ เออ ผูกแสนผูก
ผูกเป็นแสนเลยเนาะ
มาแล้วว่ากันเลย โทษได้ปะเนี่ย
ใหม่ให้
เงินกันแล้ว พาไปกันแล้ว เอามาลาเป็นผู้หนุนหลังสยามต้องแล้วนะคะเนาะ แสนมาสากันก็ประมาณนั้นเลยเนาะ
เอ้ย มาสวยกัน กำลังผูกแขน ทำอะไรอยู่เนาะโอ้ย
อยู่แล้วรวย อยู่แล้วรวย
อยู่แล้วรวย อยู่แล้วรวย
ร่ำรวย ร่ำรวย
เนาะ
ไปจักทีจะว่าไปหาเงินจังได้ซ้ำ บ่ได้มาอยู่เมือง
เงินอยู่ซ่าเด้อบัดนี้ก็ได้เนาะ
เนาะ เฮ็ดหน้าแล้ว
มา มาถูพี่นะ หลานไผ่นะกะ โอ้ย เออ พี่น้องเอ้ย อุกอ่างนำหลานไผ่นี่จะบ่ได้สิไปก่อนยา เพื่อสิลุกได้นะกัน ลุกก็ โอ้ โอ้ โอ้ย นั่งก็ โอ้ โอ้ โอ้ย อยู่ ก่อนสิมานี่พัดว่าลืมกินยาอีกแล้ว สิไปก็ให้มาใส่กันต้องได้กินยา ก็เบิ่งในผู้จ่อยจอกลงแฮง ตะกี้ว่าเฮาจ่อย พอไว้ให้เพิ่นให้ก็จ่อยกว่าเฮา เฮาผัดจ่อยแต่หนานางผัดจ่อยหมดอวัยวะ ทั่วพระวรกาย
ว่ามันก็เจ็บคือกันบ่จ้า
บ่ได้ ยังไปไถนากุนๆ อยู่เด้อ เออ ว่าก็ได้ เอาผูกแขนแล้ว แล้วก็จังฟ้าวไปล้างถ้วยเท้า เป็นไพ่
เป็นไพ่
เออ โดย โดย เออ เออ เดี๋ยวพาเพิ่นไปล้างถ้วยซะก่อน เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่กินข้าวกับปลาข้าวปลาน้ำแล้ว
ไปทางไหนซะบ่
อ่ะ แซ่บๆ คุณแม่ แนวกินก็มีแต่ภัตตาหารเป็นตาแซ่บ แกงเห็ด โอ้ย อุ้ย อู้เห็ดเนาะ
เจ้าละอันโตกล้าแล้วบ่ลูก
ตกแล้วเอาแล้วมื้อวานนี่ จังว่าตกกล้านั่นแหละ บ่ได้มามื้อวานนี่นะ เอาตากแดดแม่นๆ เลย ป๊าด สุมนาง คือไปยึดโฮมคามไว้แท้คะ แห่ตั้งแต่ แห่ตั้งแต่จักโมง คนแล้วเฮ้ย ก็มองมีคน
ไป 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 มา ไป
ไป ไป เออ มองแสบอ่ะ อุ้ย <laughs> อันก็เดี๋ยวเอาแบบอัน คือไอ้บุญเมื่อวานนี่เขาจะเจ็บเส้น
นอนเบิ่งอยู่เฮือนพอเจ๊
อีนี่เบิ่งกูประมาณห้าเทื่อ
สวัสดีค่ะ เบาเสียงเพลงให้หนูหน่อยนะคะพี่น้องค่ะ หนูจะมากินอยู่เง่าขามเลยนะคะ วันนี้มาช้านะคะ ว่าจะพาหญิงเจี๊ยบมาล้างถ้วย
คอมเมนต์นั่น
โอ้ย มาทันได้ตอบนะซ้ำเป็นพัน อันหัวผู้ภาคกับพ่อแล้วนะคะ อ่ะ กินนะแม่นางเฒ่า
เปิดคลิปแรกๆ กันนะ
มา มา
ผู้ภาคกัน
มา
มาเซิร์นแซ่บเซิร์นแซ่บโอ้ยบ่แม่น
เซิร์นแซ่บเซิร์นแซ่บ
งานโฮมค้ามพี่น้องจ้า
แม่นบ่เฮ้ย อันมื้อนี้มีต่ออยู่บ่เฮ้ย คันว่ามีต่อแล้วเองอยากเมือนอน
มีแต่แต่นะ
อ๋อ อ๋อ ไม่เอา ไม่เอา ไม่กิน ไม่เอาค่ะ
หมอแตนน่ะมีอยู่
เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะ ยืมขาตั้งหน่อยนะคะ คุณน้องค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ต่อ
มา มาพี่น้องค่ะ มาค่ะ แล้วก็มากินข้าวแล้วนะคะ บ่ได้สนแข
มาจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องสลอย โอ้ย บ่แม่นเด้อ ช่องเจสี มื้อไหนนางยืดจันช่องสลอย หัวจะท้องแข็ง
มันลงช่องบ่
ฮะ
ยืดช่องมูลละม้วน
หมอแตน
กินไหมเขา
หมอแตนฉีดยาให้นางพิษบ่อน
เขาค่ะเอ้ย
บ่ผลข้างเคียงมันน่ะแม่
ยังคือเก่า
ยังต่อยนี่อยู่ค่ะ ยังต่อยอยู่ค่ะ ก่อนสิมาเนี่ยค่ะ
ไปอยู่ในไส
เอ้า ลืม ออกรถมาแบบว่าโอ้ย ลืมอีกแล้ว ลืมกินยาอีกแล้วลูก อ้างน้ำนาง
งานโฮมคามพี่น้องจ้า
เก่าค่ะ นางก็ยังลืมกินยาเฉย ยาก่อนอาหารบอก
เป็นแบบว่ามีแบบนี้
กินอยู่ก็มาเว้าเขาหรอกนะ
โอ้ ตายแล้วก็อิ่มเลย เบิ่งนี่ไผ่หมูแคนนะ
ตั้งแต่ข้าวใดค่ะ นี่นั่น
ว่าสิตัด
แม่แต่ข้าวมื้ออื่นก็ได้ผูก
จนเป็นน้ำแค่น้ำพักเลย
ตัดมื้อใดก็บ่ได้ตัดเลย
ค่ะ ค่ะ แต่อีหยัง
มื้ออื่นกันเขาสิผูกให้อีกอยู่ละแก้ว
เขานักเรียนต่ำต่อก็
อยากฟังเพลงแล้วไหม แค่ผู้ชายไม่ได้มีคนเดียวในโลก
ผู้ชายมัน
ชื่อเพลงหยัง
เอาไพ่ไปถิ่มไปใส่ เอาไพ่ไปถิ่มไปใส่ไพ่แต่จ้ะไพ่ของคอมันเลิศก็ได้
จักโมง แล้วกันยาจักโมง
อีห่ามึง สองมื้อกูยังปวดอยู่บนนี่นะ โอ้
เต้นนะ
จะโดนอีหยัง จะโดนตัวใด
โดนยังเต้นซื่อ
เต้นตั้งแต่หัวค่ำจนว่า
อายุ อายุ แต่ว่าเช้ากินใส่อันนี้
จนว่าเที่ยงคืน
จักท่าเสียมันเมื่อยนะ
มันตลกมันไฟอะไรไฟของคอนั่น
อีแตนว่าอีพลายังแตน
นั่งเล่นสองสามคนกับม่วนคือว่า
เฉย
เนาะ
แล้วก็สิม่วนนะ
โอ้
ไพ่อะไรเฮ้ย จะไปค้นมาแต่ใส่กระดูกมาหยัดแถวด้านน่ะเขียวบนที่
เฮ้ย ปิดไฟบ้านเพิ่นเฮ้ย นางนี่คนไฟออกมาบาดนี้นี่
มันไปพ้อไพ่ของคอไพ่กระสือ
อย่าคือสาว
พ้อไพ่กระสือมาของคอ
เมื่อกูยังบ่ได้รับเด้ ส่งต้องแน่งต้องแน่งอยู่ เอาห่าคือยังบ่เลิกบ่จู
ในเมื่อผู้ชาย
เสียตัวอย่าเสียใจ
เสียตัวอย่าเสียใจ
เขาห้องตามนี้มันก็คือ
กับข้าวก็สิมีเป็นปลาพี่น้องปลาแล้วก็
กูโยมันเข้าไล่โซดกูมันเต็มๆเลยได้น่ะนะ
แต่ว่าแกงเห็ดบ่มี
ปิดก้อยเหรอ
เขาจออยู่บางนี่ มันบทติดลิขสิทธิ์เป็นไง
อะ
มันเกิดนั้นเป็นไฟ
เอาลงทางแข้งให้แน่
บ่
แข้งเพื่อน
แต่มันลอกไปถอยเป็นความ
มีน้ำก่อน
เอาลงให้แน่
อ่า เพลงไทยติดนะคะ
มันไม่มีน้ำก้อนเลย
เอาลงให้แน่ก่อนมีน้ำบ่
ฉันกินข้าวต้มตาดีกว่างั้นกูตื่นมาเมื่อเช้านี่กูไม่อยากกินข้าว
น้ำลายบ่
มันบ่มีน้ำก้อนเนี่ย
ตาเข่าป้าน้ำแล้ว
นี่ใส่ปิ่นมาดูน้ำร่วงบ่ เออก็ยาก
ประมาณ
เอาก้าเมื่อวานเนี่ยก็เอาปั๊บแดดอ้ายกัน
ปิดก่อนบ่นะ
เอาพอแล้ว
ลูกพามาเอาก้า เอาแต่เฉพาะตัวสีดำเนาะสามตามัน
มันก็ลายเตะและสากทอน
สองนั้น
ไม่สามตาเพื่อสิลูกเลย
นี่อะไรกับสองตา มันจะมาว่านอันพวกมันพอน้ำเต็มมันจะมาว่านเอาค่าน้ำเลย
วานค้าน้ำก็ได้แต่เรื่องความเลือดมันสู่แห่งบ่ได้
ทำไมเอาเฮ็ดได้จ้ะ
สู่วานพงบ่ได้
น้ำเต็มให้สำคัญอยู่
เป็นกับบ่จบบ่
มันกับมันลาแล้วมันก็ต้องได้วานแบบนี้อยู่แล้ว อันวานแห่งมันต้องวานแต่โดนแล้วเนี่ยมันลาอะไรได
เนาะ เราอิ่ม
ต้องได้วานเปียกนั่นแล้ว
น้ำมีน้ำบ้าง
แบบนั้น
มีแต่เบะ
นั่นละ อิ่มเลยล่ะค่ะพี่น้องครับปล่อยยิงเจี๊ยบกินต่อไปค่ะ
เดี๋ยวเราหาน้ำมาให้ก่อน
มากกับเซ็ตจนสดสวยเพลงงานจะพอดีแล้วเมื่อละค่ะ
มือลูกขูดเข้ามาจะไปใส่โคมมาเพิ่มหน้าไปใส่หดโคม
บอกแล้วเฮ้ยฉันตาหลอมอยู่ เอาไปกินให้เก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี้กันค่ะพี่น้องค่ะติดตามคลิปหน้านะคะ
เอาคือจบไวแท้
กินข้าวกันช่วงเช้ามันบ่ทันอยากค่ะกินข้าวต้มตัดไปแล้วก็แล้วค่ะอาหาร
เนาะ
เอาคุณแม่
หวานไปก่อนนะครับผมหวานเจ้าของ
เอายันแพ้ ยันแพ้นะ
ส่งผวานจากงานบกขาม
นะ เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ
สบายดีจ้ะพี่น้องจ้า
สบายดีจ้า
เอาให้น้องเอาให้เอื้อยนั่นเหรอ